สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ อยากจะเริ่มต้นเป็นตัวแทนขายกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ความรู้สึกถ้าวันนี้เราอยากจะได้กระเป๋าดักทรัพย์เพื่อมาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆนะคะ ขอบคุณเขาค่ะนะคะ ขอบคุณจากหัวใจ แล้วก็พูดความรู้สึกนะคะ ที่ตัวเองอยากจะมีชีวิตใหม่ ด้วยการใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้เลยว่าคุณได้รับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีความสุขตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ คุมสติตัวเองคิดดีพูดดีทำดีค่ะนะคะ แล้วคุณจะสามารถดึงดูดเงินที่คุณ โปรแกรมตัวเองไว้นะคะ หลักหมื่น สมมติว่าคุณขอเงิน 10,000 บาทเนาะ เพื่อจะมาให้คุณมีเงินมาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์นะ ก็คุมตัวเองให้ได้1ใน 21 วันนะคะ เชื่อเลยว่า คุณขอบคุณไว้แล้วอ่ะ คุณจะสามารถได้เงินมาฟรีๆค่ะ เพื่อมารับกระเป๋าดักทรัพย์ไป คุณก็จะได้แน่นอน พี่นิดกล้าการันตีค่ะ วันนี้นะคะ ตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ เราต้องให้ก่อน ให้จากหัวใจนะคะ ถ้าเราคาดหวังที่จะได้อย่างเดียวนะคะ เราจะไม่ได้ค่ะ เราต้องให้ก่อนเสมอถึงจะได้รับนะคะ พี่นิดเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็จริงใจค่ะ เวลาเราขอบคุณแล้ว อย่าไปคาดหวังว่า เราจะได้อะไรจากใครหรือเปล่า เวลาเราทำความดี เราก็ทำไปด้วยหัวใจ ถ้าเราจิตกังวล เราจะไม่ได้รับอะไรเลยตอบแทนจากจักรวาล พี่นิดเคยเป็นมาก่อนค่ะ วันนี้เราทำความดีให้ด้วยหัวใจนะคะ ถ้าเราให้ด้วยความดีมากพอ วันหนึ่งค่ะนะคะ จักรวาลค่ะ จะส่งหลักฐานมาให้เรา จะส่งผู้คนดีๆมาให้เราเองค่ะนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าวันนี้เราทำความดีกับใครแล้วเขาจะตอบแทนเราหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดแบบนั้น คิดว่าทำไปเลยค่ะ ทำด้วยหัวใจนะคะ เมื่อคุณปรารถนาสิ่งไหนให้ขอบคุณสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคุณหรือเงินหรือความโชคดี แล้วก็เชื่อให้สุดใจว่า ถ้าวันนี้คุณมีความสุขแล้วอ่ะ คุณจะได้รับแน่นอนค่ะ แล้วคุณก็จะได้รับของขวัญจากจักรวาลแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองของขวัญของฝาก เดินไปไหนมาไหนก็เจอแต่รอยยิ้มค่ะ เจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอแต่มิตรดีๆ กล้าการันตี ถ้าวันนี้เราคิดดีพูดดีทำดีสักอย่างนะคะ เรามีความดีสักอย่างยังไงนะคะ ความดีนั้นก็จะกลับตอบแทนเราเองค่ะนะคะ แต่ก่อนนะคะ เราพี่นิดเป็นคนที่กังวลอย่างง้นอย่างนี้ทุกวันนี้นะคะพี่นิด ตีบวกได้เสมอเลยค่ะนะคะ ต่อให้เราอาจจะปี๊ด ไม่ แป๊บเดียวก็หายค่ะนะคะ ไม่ถึง 17 วินาทีด้วยซ้ำนะคะ วันนี้นะบอกกับตัวเองว่าฉันจะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีแต่ความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันโชคดี ขอบคุณมากนะ สมองของฉันที่จำแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณกระเป๋านะ ที่นำพาความโชคดี โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย มาให้ฉันไม่ขาดสาย ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ตั้งแต่ พี่นิดนะคะ แม่นิดใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ เงินเข้ามาตลอดไม่เคยขาดสายเลยค่ะนะคะ โชคดีตั้งแต่ได้เงิน 10,000 บาทมานะคะ พี่นิดก็เอาเงินมานำใช้ มาลงทุนให้เป็นประโยชน์ค่ะ สมกับที่จักรวาลให้มานะคะ แล้ววันนี้พี่นิดเชื่อว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลการคิดบวก จะทำให้คุณสามารถดึงดูดเงินที่คุณต้องการได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ลองแกล้งเชื่อแล้วก็พูดขอบคุณซ้ำๆบ่อยๆ ลองดูค่ะ อาจจะเกิดเรื่องราวดีๆกับคุณนับไม่ถ้วนแน่นอนขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตาม พี่นิดนะคะ แค่อยากจะมาออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ถ้าวันนี้คุณขายกระเป๋าได้1ใบนะคะ คุณก็ได้กำไรตั้ง300บาท คุณจะเอาเงินเนี้ยไปซื้ออะไรตั้ง200บาท เก็บไว้100ยังได้เลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณขายกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ได้500ใบ คุณก็ได้กำไรตั้ง 100,000 บาท ลองคิดดูดีๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขายของออนไลน์หรือแล้ว หรือว่าเป็นแม่ค้า หรือว่าทำงานประจำนะคะ อยากจะหารายได้ที่จะทำให้มันรวยได้ แล้วก็มีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ แนะนำให้มาขายกระเป๋าดักทรัพย์ด้วยกันนะคะ คุณไม่ต้องสต็อกของเองค่ะนะคะ บริษัทส่งให้นะคะ คุณมีหน้าที่ที่เสกเงินมาให้ได้ แล้วก็มาฟรีออเดอร์กับกระเป๋าดักทรัพย์ แล้วก็มาโพสต์ขายด้วยกันค่ะนะคะ แค่นี้เอง งานง่ายๆพี่นิดนะคะ ขายกระเป๋าได้2ใบนะคะกำไร600น้ำหอม2ขวดนะคะกำไร400ก็บวกเอาเองค่ะ มันดีจริงๆนะคะ ถ้าวันนี้เราขยันตั้งใจทำสม่ำเสมอ จากที่เราขายได้แค่1ใบ เราอาจจะขายได้2ใบ3ใบ100ใบ1ล้านใบ ในอนาคตก็ได้ ใครจะไปรู้คะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรายังไม่หยุดทำอ่ะ มันก็ต้องย่อมได้เสมออยู่แล้วค่ะนะคะ เชื่อพี่นิดเถอะนะคะ พี่นิดขายของออนไลน์มา2ปีกว่า แต่ก่อนพี่นิดไม่รู้ว่าพี่นิดไม่รู้อะไร ทำไมเราถึงได้เงินทุนหาย พอเรารู้แล้วเป็นเพราะจิตเรานี่เองที่เป็นคนสั่ง ทุกวันนี้เราบอกตัวเองว่าให้ทุนเหลือมีเงินเก็บสำเร็จได้ เราต้องสั่งตัวเองค่ะว่า เราเป็นคนที่ขายดี โชคดีสำเร็จได้ ชีวิตนี้ดี ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรนะคะ เราก็บอกว่าดีมากเสมอ เราโชคดีสิ เรารวยได้สิ เราประสบความสำเร็จได้สินะคะ เราต้องชื่นชมในสิ่งที่เราชื่นชมตัวเองเสมอนะคะ เราจะไปต่อได้ทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไร ไม่ว่าจะเกิดจากอะไร เราก็จะไปต่อได้เสมอค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ